ทั้งสงสารทั้งเป็นห่วง ไผสิเลือกเกิดใด สั่งหาเว้า
โบกเดียวนึงเงี้ยแตกไหม
พอกระดา ไล่ลูกหนีจากบ้านพ่อปานฟ้ามือมา ต่างเข้ามาละทำลายพออยากอายชาวบ้าน เหตุพ่อปานลูกโส
อีสาเด็
สาสา
ทิง
สา
อีสา
มังกร น้องชายพี่
หาเมีย
ต้องสาว
ลบไปยัง
พ่อบ่ให้อยู่นี่น้ำตาเอ้ยพังลาวลอย
สู้ไห้เด้อ ไห้ เฮ็ดเอามือปิดหน้า
บ่เป็นอย่างดอกน้องลา
เดี๋ยวเด้อตอนนี้มูหนูไห้คือจังไห้ยี่หลีตอนนี้แล้วไอ้สีล่ำแล้วเพราะไอ้ล่ำแล้วไห้ได้จริต ไห้เฮ็ดประจิตประเจียมอีสาก็เลยไห้หาพ่อหาแม่มึงติ พ่อมึงตายตินะมันสิได้เตยเขาบางนี่ ที่แรกไห้ทำนี่แรกไห้คือไห้คือจังไห้ยี่หลีล่ะคือจังเสาพอไอ้ล่ำแล้วปุ๊บ เฮ็ดจะประจิตประจอมไปไหมเฮ็ดแบบ
ตอนแล้วก็
ไปประจิตประจอมไป
เอาไงคือ ให้แบบลำบ่ม่วนน่ะนะ
สันดานมันหอดสากผู้นี้จากนี่ดู
ไห้แม่สัวไห้เร็วๆไห้เลย สู้ได้ยินอ่ะดิสู้ไห้ขึ้นเลย
แค่หัวแม่ละ เสียงว่าออกเอาไว้ยักโบกกันอ่ะ
อันนี้ไม่ได้ตั้งใจนี่
เอาเข้าไปดู
อีหลีได้ไปอีหลีได้นี่
เป็นแท้แล้ววะนี่
มันเป็นเวลาของมันมาสู่
บอบอบอ
พอคงรับบ่ได้ จังขับไล่มังก่อนนี้คงบ่ดีในสายตาข้ากระเทยบ่มีจอย บ่มีซ้ำก้มรับกรรมไปตามเรื่องเป็นกระเทยบ่เคยสัว สิพิสูจน์ตนตัวให้สังคมเพิ่นรับได้ เป็นใจหน่อยสิคอยทน โอ้ยเวน เอาบัดตัดลิฟ
สู้ให้หาพ่อสู้เตียว
เดี๋ยวเด้อเอาไหมให้ไหม อีสานตอนนี้จังบาก่อนให้ขึ้นมาหันไหม อีสานลูก ให้หาแม่มึงตี พร้อมตายตีมาให้คักแทน อย่าเข้าใจผู้ตัวอยู่หรอกนะ ลูกอ้าวสินะ จะย้อนแย่งไหม
บอกผู้นั้นเศร้าหายแต่เจ้าของหายเอง
มีแนวฝากหัวคือจีดีถ้ามันโดนยางมาฝาก
โอ้ยแต่ไม่ได้
มันก็จะได้เตยเขาสิไหม
จะบอกได้ไหม
มึงแงงไม่โดนเห็นไหมจะแสนตบหัวปะ โดดได้สิแม่
เออ
เออมึง
ตบลงตบลง
ปัดที่มึงแล้ว